สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรานะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ห้าร้อยแปดสิบเก้ากันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมและอย่าลืมกดปุ่มติดตามและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระบ้านนะครับผมของเก่าเก็บสะสมพระเครื่องนะครับผมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ กติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจดูให้ชอบใจว่าสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งนะครับผมก็จะเรียงนะครับให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้คือหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผมตรงหมายเลขอาจจะไม่เห็นนะครับแต่เป็นหมายเลขยี่สิบสองนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมก็ส่งให้ฟรีนะครับผมมีปลายทางนะครับพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆนะครับได้รับชมกันอยู่นี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมพอใจแบ่งปันในราคานี้นะครับผมท่านใดมีมุมไปต่อก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมหรือว่าจะเช่าไปเก็บก็อันนี้ก็แล้วแต่พี่ๆเลยนะครับผมเพราะว่าผมนำมาแบ่งปันให้พี่ๆทุกรายการนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่หมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมรุ่นแรกหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมซูมลงไปให้ดูนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นชุดนี้นะครับผมชุดสามองค์นะครับผม ชุดสามองค์เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับนะครับผมเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะครับ เหรียญสวยคมเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพศนะครับผมสองพันห้าร้อยสิบนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับอันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับผมนี่นะครับ ผิวนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมพระครูวิริยกิตินะครับ นี่นะครับผม ท่านใดถูกใจนะครับผมหรือว่าสนใจนะครับ สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับ ชุดนี้จะมีสามองค์นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยๆนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดเช่าไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมรุ่นแรกนะครับผมพระครูวิริยกิตินะครับ ตอนนั้นท่านอายุแปดสิบปีนะครับผมนี่นะครับ เหรียญฉลองอายุครบแปดสิบปีนะครับผม สองห้าหนึ่งศูนย์นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมเจ้าของเดิมแกเลี่ยมเก็บไว้แล้วนะครับผมนี่นะครับไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับผมแต่ละองค์นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมเหรียญนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีรุ่นแรกนะครับถัดมานะครับผมจะเป็น พระพุทธโสธรนะครับพี่ๆนี่นะครับรุ่นแปดสิบปีกรมตำรวจนะครับผมปีสามแปดนะครับผมวัดโสธรวรารามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันให้พร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผม รายการหมายเลขนี้นะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับพี่ๆองค์นี้เลยนะครับผมนี่นะครับดูผิวกันได้นะครับผม เปิดให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ สำหรับพระพุทธโสธรนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยมากนะครับพี่ๆประวัติศาสตร์นะครับผมแปดสิบปีกรมตำรวจนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมสวยๆเลยนะครับผมนี่นะครับ เจ้าของเดิมแคเลี่ยมไว้นะครับผม ผิวสวยมากนะครับพี่ๆนี่นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขสามนะครับองค์นี้นะครับเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆนี่นะครับรายการนี้ผมได้มาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะรุ่นจัมโบ้สองนะครับผมนี่นะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมเป็นประเภทพระปิดตานะครับ นี่นะครับผมได้มาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมก็สำหรับท่านใดที่ชอบไปแล้วนะครับผมก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่ สามนะครับผมใน อี พี นี้นะครับองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ ก็จะมีกล่องเก็บแบบนี้นะครับหมายเลขสามนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผม หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับพี่สำหรับ ปิดตานะครับเนื้อเกสรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ส่งให้ฟรีนะครับผมฝั่งตะกรุดหนึ่งดอกตรงนี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมจัมโบ้สองนะครับ ด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับนี่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีนะครับผม ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูให้ชอบนะครับผมลองดูให้ถูกใจนะครับ ถ้าได้สนใจนะครับผมก็ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับเจ้าสัวนะครับพี่ๆหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมปีสองห้าสามห้านะครับนี่นะครับมาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเหรียญเจ้าสัวนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับผมองค์นี้นะครับเป็นเนื้อนะครับผมน่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับผมหรือว่ากระไหลทองนั่นเองนะครับผมหมายเลขสี่นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับนี่นะครับผิวสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมเจ้าสัวนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆเขมโกรนะครับผมปีสองพันห้าร้อยนะครับสามสิบห้านะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับจังหวัดลำปางนะครับพี่ๆ ผิวสวยตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมนะครับผมรายการหมายเลขที่สี่นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ห้านะครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับผม สำหรับนะครับเหรียญเนื้อทองเหลืองนะครับผมรุ่นแรกหลวงพ่อกวยนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่นะครับผมนี่นะครับอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆสภาพนะครับผม นี่นะครับสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม จะว่าผ่านการใช้งานมาก็ไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าดูแลรักษาอย่างดีนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นสมเด็จนะครับผม วัดระฆังนะครับผมรุ่นแตกลายงานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับหกร้อยบาทนะครับผมสำหรับสมเด็จนะครับผมวัดระฆังรุ่นแตกลายงานะครับผมนี่นะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับต่อโค้ดระฆังตรงนี้นะครับผมตรงมุมตรงนี้นะครับ ผิวก็จะเป็นสมชื่อรุ่นเลยนะครับผมรุ่นแตกลายงานะครับด้านหลังนะครับผมก็จะประทับนะครับวัดระฆังโคสิตารามนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับสมเด็จแตกลายงาพร้อมเลี่ยมนะครับองค์นี้หกร้อยบาทนะครับถัดมานะครับเป็นหมายเลขเจ็ดนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับผมองค์นี้นะครับผมสวยมากนะครับผมห้าร้อยห้าสิบนะครับสำหรับนะครับผมพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่หมายเลขนี้นะครับดูนะครับมวลสารนะครับพี่ๆองค์นี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหมายเลขที่ เจ็ดนะครับผมรายการที่เจ็ดนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับผมสวยมากนะครับพี่องค์นี้นะครับขึ้นคอนี่สวยมากเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขเจ็ดนะครับรายการนี้จะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมองค์นี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบครับผมสี่ห้าศูนย์นะครับพี่ๆสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับนี่นะครับ ผิวนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญวัดปากน้ำนะครับผมภาษีเจริญนะครับ นี่นะครับผม สวยมากนะครับผมอยู่ในเลี่ยมนะครับผมวงนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสำหรับเหรียญเจริญพรบนนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผม ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับสองพันสิบเจ็ดนะครับผมเลยนะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ดูนะครับผมเหรียญนะครับ ผิวลุ้งๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมวัดละหารไร่นะครับผมจังหวัดระยองนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆผิวสวยมากนะครับผมสะท้อนแสงไฟสวยมากนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆถัดมานะครับเป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับเขี้ยวเสือนะครับพี่ๆอันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อปานนะครับผมวัดคลองด่านนะครับเขี้ยวเสือพ่อปานอันนี้นะครับผมนี่นะครับจะมีขดรวดนะครับผมนี่นะครับมัดอยู่ด้วยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเปิดนะครับผมให้ในราคาหกห้าศูนย์นะครับพี่ๆสำหรับเขี้ยวเสือยาวนะครับผมนี่นะครับ หกห้าศูนย์นะครับผมหรือว่าหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับสวยงดงามแบบนี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้ก็จะเป็นนะครับผมพระที่ได้รับรางวัลมานะครับผมก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นวัดระฆังนะครับผม พิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อผงวัดระฆังโคสิตารามนะครับผมเป็นประเภทเบญจภาคีนะครับหมายเลขนี้นะครับนี่นะครับมาพร้อมใบประกาศแบบนี้เลยนะครับผมผมได้มาแบบนี้นะครับผมก็ขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆแบบนี้เลยนะครับจากเจ้าของเดิมแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับซูมกล้องลงไปแล้วก็จะลงกล้องให้ดูนะครับผมนี่นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับนี่นะครับดูนะครับผมดูความเก่าของผิวองค์พระองค์นี้กันนะครับ นี่นะครับดูพิมพ์นะครับพี่ๆสวยๆแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับนี่นะครับผมผิวสวยๆนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับผมพระสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้นะครับท่านใดนะครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมหรือว่าอยากชมรูปภาพนะครับเบอร์โทรนะครับผมศูนย์ เก้า ศูนย์นะครับ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หกนะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะครับจะเพิ่มเพื่อนเบอร์นี้มาก็ได้นะครับพี่ๆถัดมาครับหมายเลขสิบสองครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับปีสองสี่หกเก้ารุ่นแรกนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับผมได้มาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อกันรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับหลวงพ่อกลั่นปีสองสี่หกเก้านะครับผมนี่นะครับ ผิวนะครับผมดูกันได้เลยนะครับ พ่อกลั่นวัดพญาการามนะครับพี่ๆดูนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสองนะครับนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่สิบสามนะครับรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับองค์นี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับพ่อทวดเนื้อว่านนะครับผมหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับดูนะครับผมผิวด้านข้างนะครับพี่ๆเป็นเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่เลยนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับพี่ๆสภาพเลี่ยมเดิมเลยนะครับผมเลี่ยมเก่านะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขสิบสี่นะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับโชคดีหลังหนูปีสามสองนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ดูนะครับดูผิวนะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมเหรียญโชคดีนะครับ นี่นะครับวิสาขาบูชาไตรลักษณ์นะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับผมเปิดให้ในราคาแบ่งปันนะครับ นี่นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับแต่เป็นคนละเนื้อกันนะครับองค์นี้ก็สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญโชคดีนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับ วิสาขาบูชาไตรลักษณ์นะครับผม หลวงพ่อเกษมหลังหนูนะครับพี่ๆปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยสวยแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบหกนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับองค์นี้ผิวสวยมากนะครับพี่ๆนี่นะครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผม ดูนะครับผมองค์นี้นะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับผมหมายเลขที่ สิบหกนะครับพี่ๆนี่นะครับสวยคมเลยนะครับผมดูนะครับผิวเป็นประหลอดเลยนะครับผมรุ้งๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ นี่นะครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบหกนะครับผมรายการที่สิบหกนะครับ ถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขสิบเจ็ดนะครับผมวันนี้จะเป็นปิดตานะครับผม น่าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับปิดตาปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สี่ห้าศูนย์นะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับ มีปลายทางนะครับผมนี่นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับผมรายการสิบแปดจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อฉุยนะครับพี่ๆนี่นะครับ หลวงพ่อฉุยนะครับผมวัดคงคารามนะครับปีสองสี่หกห้านะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เอาออกมาลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อฉุยหมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ดูนะครับผมผิวเดิมๆนะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าดูแล้วถูกใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับผมรายการหมายเลขที่สิบแปดนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมเป็นขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับพี่ๆนี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นกรุวัด ผมไม่แน่ใจว่าเป็นวัดชัยมงคลหรือเปล่านะครับพี่ๆวัดชัยชัยมงคลนะครับ หรือว่าเป็นบ้านกลางนะครับผมนี่นะครับดูกันได้ครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมเป็นขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับพี่ๆนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับ พระขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับผมรายการที่สิบเก้านะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถัดมานะครับผมรายการที่ยี่สิบจะเป็นตุ๊กตานะครับผมตุ๊กตาใหญ่หลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับนะครับตุ๊กตาใหญ่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับ พระปิดตานะครับผมตุ๊กตาใหญ่นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีหมายเลขที่ ยี่สิบนะครับใต้ฐานจะมีเป็นตะกรุดด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมรายการหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับรายการรองสุดท้ายครับเป็นพิมพ์ จัมโบ้หนึ่งนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับดูเส้นเกษานะครับผมในผิวนะครับองค์นี้ก็ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับอันนี้ฝังตะกรุดสองดอกฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะครับพี่ๆตรงนี้นะครับ ดูนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนี่นะครับผิวสวยงดงามเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขสุดท้ายนะครับผมใน อี พี นี้นะครับก็จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆ ตะกรุดนะครับผมสาลิกาคู่นะครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับนี่นะครับผมขุนแผนหลวงปู่ทิมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับแปดร้อยบาทนะครับผมสำหรับขุนแผนตะกรุดคู่หลวงปู่ทิมพิมพ์ใหญ่นะครับแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมเป็นตะกรุดคู่นะครับตะกรุดสาลิกานะครับผมเขาเรียกว่าตะกรุดสาลิกาคู่นะครับ ขุนแผนผงพายกุมารนะครับผม ผิวสวยมากนะครับพี่ๆผิวสีออกเป็นสีทองทองเหลืองๆนะครับเห็นไหมครับ ด้านหลังจะเป็นตะกรุดท่านยาวคู่แบบนี้เลยนะครับผม เปิดนะครับผมให้ในราคานะครับแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่ยี่สิบสองนี้นะครับก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วสนใจดูแล้วถูกใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชารายการไหนนะครับโทรมาได้เลยนะครับเบอร์โทรนี้นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หกนะครับ ไลน์ แอดนะครับจะเพิ่มเพื่อนมาใน ไลน์ นี้ก็ได้นะครับผม แอท หนึ่ง เจ็ด สี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับถ้าหากเพิ่มเพื่อนมาแล้วนะครับผมอย่าลืมกดส่งสติ๊กเกอร์หรือว่าพิมพ์ข้อความว่าพี่ๆนะครับสนใจอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าสนใจปิดบูชานะครับผมพระรายการไหนก็พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับผมก็เน้นย้ำกันเหมือนเช่นเคยนะครับทางช่องของผมนะครับผมจะจัดส่งให้ฟรีนะครับมีปลายทางส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับพระทุกองค์นะครับผมพี่ๆนะครับชมให้ชอบชมให้ถูกใจนะครับผม รายการทุกรายการนะครับก็จะสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ